สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม KhunSun เนาะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเซตเกาะไฟเนาะมาเป็นตาที่บังเอิญมากก็ฝั่งนู้นก็จะมีวันเดอร์กับวอลคาร์ดเนาะซึ่งตานี้เราก็เล่นเซตเกาะไฟได้เพราะสองตัวนี้มันเป็นตัว burn เนาะ อันนี้คือผมมาเล่นรหัสรองของผมเนาะมาแบกคนในดิสของผมนะครับดูดีว่าเกมนี้ผมจะไปรอดหรือเปล่าด้วย skin Allain หมาป่าของผมนั่นเองมันก็รับชมเลยครับ ก็ rune ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นคีสิบหกแล้วก็ พลังแฝงก็ปักดาบห้อยสีเหลืองนะครับ ตอนนี้ก็จะเจอเป็น Wonder Woman off lane เนาะ ซึ่งตอนนี้ผมก็เข้าเลนก่อนนะครับ การเจอ Wonder Woman เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องขึ้นดาบ คีนะครับ ขึ้นเป็น เกาะไฟก็ได้ เพราะเกาะไฟเนี่ยจะช่วย ในเรื่องทำให้เราเผาใน Wonder เนาะ ซึ่ง Wonder ก็ตีเราไม่เข้าเหมือนกัน ซึ่ง Wonder เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่แทงเราโคตรแรง แล้วก็ สามารถปิด damage เราได้ง่าย ซึ่งเซตเกาะไฟก็จะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับ Allain นะครับ ตอนนี้เราก็ตอบมันไปก่อนเนาะ ช่วงต้นเกมเนี่ยเราสู้มันได้นะครับเนี่ยทำให้เขาเสีย flick ได้ก็ ดีแล้วครับ แล้วก็กลับมาเคลียร์ creep ของเราเนาะ ซึ่งเวลหนึ่งเนี่ย Allain เนี่ยสู้ได้ทุกตัวเนาะ มัน trade ได้ทุกตัวอยู่แล้ว แต่ช่วงเวลสองเวลสามเนี่ยขึ้นอยู่สถานการณ์เกมนะครับ ขึ้นอยู่กับเชิงดีกว่าต้องพูดอย่างนี้ โอเค แล้วก็มาตี แล้วก็มาลากอ่ามังกรเล็กออกก่อน ซึ่งวันเดอร์วันเดอร์ก็อยู่ในป่าเล็ก พุ่มเล็กเนาะ
I cannot give you this jade pendant.
โอเควันเดอร์ก็ จะพยายามตี stack ลม ใส่โลใส่เรานะครับ แล้วก็สู้กับมันได้นะครับ เห็นปะเราสู้กับมันได้อยู่แล้ว เราตีมันไปเรื่อยนะครับ วิตรงนี้ต้อง flicker เอาแล้ว เออสวย แต่ช็อตนี้คือวอลขาดขึ้นมาเติมทันพอดีครับผมเพราะวอลขาดจบบนนะ โอเคมันมันก็ไม่เป็นไรครับ ชิ้นเนี่ย ชิ้นแรกคือผมจะออกเป็นก่อไฟนะครับ โอเคโอเค แล้วก็กลับมาที่เรียนเดิมก็มาเคลียร์ creep ตามปกตินะครับ ตอนนี้ผมหาวันเดอร์ไม่เจอเนาะว่าวันเดอร์อยู่ไหน วิแต่ตรงนั้นมาตี dark กันอยู่นี่หว่า ซึ่งผมจะเข้าวันเดอร์นะครับผมซึ่งมีลมเรามาปิดช่วยแล้ว ผมจะตีวันเดอร์ก่อนเนาะวิชิบหายแล้วมันได้ dark ไม่เป็นไรครับ เรายืนตีสู้ไปเลยครับ เราสู้ได้อยู่แล้ว หรือเปล่านะ วิแต่วอลขับมาแรงมากเลยอะ สตาร์บัสทีมสวย อย่างนี้ได้วันเดอร์ต่อไหมเนี่ยปึ๊บปึ๊บโอเคซีเรียสลงหัวเราพอดีนะ เฮ้ยอ้าวเดียนาตัวแต่ตัวแทนไหมเนี่ยเราอะ วิ อันลิงแขนสั้นไปหน่อยวะอุ้ยสวยโอ้โหซีเนียลเราตึงมากเลยอะ mage เราก็ขึ้นมาเติมด้วยเนาะตีครับตีไปเรื่อยตีตีเออ ซีเนียลบอกว่า คุณพี่จะเข้าสุดทำไมคะ <laughs> โอเคแล้วก็ขึ้นมาเติมเลนเราเหมือนเดิมเนาะ โอเค คลิปชนละ ก็เป็นไฟที่สวยครับ
Bravery?
เก็บเลือดหลับป้อมซะหน่อย
Just a favor.
อืมเงินก็ได้อยู่นะเงินตอนนี้ แล้วก็มาดักที่พุ่มนี้ต่อนะครับเรามาโซนพุ่มนี้เนาะ โอเควันเดอร์ก็น่าจะตีมังกรเล็กครับผมแล้วก็เข้าไปปิดวันเดอร์เนาะ โอเควันเดอร์จ่าย skill ไปละ ลากออกฮะ แต่วันวันการ์ดชนป้อมต้องเคลียร์ป้อม วันการ์ดก่อน ยังไงเนี่ยวันเดอร์ยังไงเนี่ยวันเดอร์ตัวนี้เล่นเป็นเนาะคือเก็บเก็บ stack จากลุมแล้วก็มาใช้โล่มามาตีผมเนี่ย เล่นเป็นจัดเลย พิมพ์อะไรอ่ะ อ๋อจะให้ผมกด warp เหรอ ใช่ปะโอเคกด warp ให้ก็ได้ นี่แล้วอวดท่า warp กันหน่อยดูดูดู <laughs> สวยปะสวยปะ วันเดอร์บอกสวยเนาะเออ skin นี้มันแบบ act สามเป็นทุกคนรู้ปะเออ สวยค่ะ โอเควันเดอร์คนนี้เป็นผู้หญิงเนาะโอ้ย ทำร้ายผู้หญิงไหมเนี่ยผม ขออนุญาตพิมพ์ต่อเลยแล้วกัน พิมพ์ว่าครับเนาะ <laughs> ครับไปก่อน โอเคแล้วก็เคลียร์ object เราเหมือนเดิมเนาะเคลียร์ creep เรา วันเดอร์เอ้ยวันเดอร์ได้นี่เหรอวิชิบหายแล้วหมีขึ้นมาเติมเหรอ อย่างนี้ต้องต้องตีสู้วะเนี่ยชิบหายแล้วผมตายไหมเนี่ย โดนฮะ อุ๊บอุ๊บตีไปเนาะตีไปตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยตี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 โอ้โหขึ้นมาอย่างนี้ก็สวยดีครับรออะไรล่ะคนไทย ขึ้นมากี่ตัวเนี่ยสามตัวเหรอ โอ้โห แล้วคือแบบป้อมผมแตกแล้วไง ป้อมบนน่ะขึ้นมากันเยอะขนาดนี้ก็ใครจะไหวล่ะครับปะโถ โอเค วิสวยไบเก่งมาก หาวันเดอร์แป๊บวันเดอร์ไปไหนวะ แล้วก็ตี object เหมือนเดิมนะครับ โอเคตีไปโอเคแล้วได้เกาะไฟชิ้นแรกแล้ว ต่อไปก็ขึ้นเป็นทารอนเนาะ วันเดอร์อยู่ล่างนี่โอเคเราตีบนได้เนาะ ชิบหายกบมาโอ้นึกว่ากบมันจะไปล่างปะโถเรียบร้อยป้อมล่างก็แตก อือหือ อะไรวะเนี่ย โอเคโอเคผมก็มาตีคลิปล่างให้ต่อเนาะซึ่งกบมันก็อยู่ อ่า มันก็มากันป้อมทันอ่ะผมมาตีล่างแทนให้ดีกว่าพอล่างแตกแล้วเพื่อนบอกให้สลับเลน โอเควันเดอร์ก็อยู่นี่เนาะ อุ้ยกบมาอีกแล้วโอ้กบมาทุกที่จริงอุ้ย ต้องตีสู้วะเนี่ยโอ้โหมาสามตัวอย่างนี้ มาสามตัวอย่างนี้ผมจะหนีรอดไหมเนี่ยซีเนียร์โดดหัวมายังไงต้องสวนนะเนี่ยชึบ Starburst Stream โอ้โหฟันไม่เข้าเลยเอ้ยจะตายจะตายโอเคยังรอดอยู่ซีเนียร์รอดไหม รอดอยู่โอเคสตาร์ก็ได้ kill หนึ่ง kill หนึ่งเนาะโหเกือบตายบอกเลยถ้าไม่มีเซตเกาะไฟช่วยนี่คือแบบ ผมตายไปแล้วถ้าผมไม่มีเซตเกาะไฟช่วยอ่ะเออ
Tumultuous as usual.
damage แล้วก็เยอะอยู่นะถึงแม้จะเล่นเซตนี้ อุ้ยสวยครับโหเก่งมากเลยทีมเรา ไบเก่งเกิน โอเคไหนก็มาแล้วขอตี object อ่ามังกรหน่อยแล้วกัน damage ก็ไม่ใช่เลยนะทุกคนถึงแม้จะไม่เล่นดาบเคีย โอเคไบก็ช่วยมาตีเนาะ Starburst Stream โอเคฮะ อืมงั้นไปกลางก่อนแล้วกันขออนุญาตตี object ตัวนี้ก่อน โอเคคีป่า สวยฮะ ไม่ทำไมนาคอสเงินโหลจังวะเงินนาคอสละเงินน้อยมากเลยทุกคนเกมนี้ เงินน้อยจัดเลย ตอนนี้ผมต้องแบบรับหน้าที่อีกแล้วสินะ <laughs> โอเคแล้วก็ขึ้นมาเคลียร์บนต่อนะครับ เฮ้ยกบอยู่นี่เหรอเลียนาก็อยู่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะ fight กันอีกแล้วว่ะขออนุญาตเคลียร์ wave ก่อนไม่ได้เหรอเพื่อน โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอเค slow ครับโอเคสวยอันนี้คือมาล้าหรือมาอะไรเนี่ย <laughs> ผมน่าจะมาล้านะทุกคน โอเคสวยฮะโอเคจากนี้เราก็ขึ้นทารอนได้แล้วเนาะต่อไปก็ขึ้นเป็นดาบใหม่เนาะ วันเดอร์จะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอาไหมล่ะ โอ้โหตรงนั้นอีกแล้วอย่างนี้ต้องเข้าละชึบ ตามเบอร์ตีฮะ โอเคสวย ulti สวยครับเอาวันเดอร์เปิด ulti ทำไมฮะเปิด ulti ทำไมอยากตายเหรอ เนี่ยเห็นปะทุกคนเห็นปะขี้แตกด้วยนะไอตอนจังหวะที่แบบผมฟันใส่เลียน่ะขี้แตกดอกสุดท้ายนะบอกเลยว่า ถึงแม้ จะเป็นเซตก่อไฟแต่ก็มี damage นะครับต่อไปขึ้นเป็นดาบใหม่เนาะ โอเค แล้วก็เคลียร์ object ไปเนี่ย หาเงินครับเห็นปะขนาดนี้มันก็แรงอะ ไม่ต้องพึ่งคีย์ขนาดนั้นก็ได้นะครับผมแล้วแต่เกมเนาะ อาจจะเป็นพวกแบบเจอลิงเคนอย่างเงี้ยตัวที่แบบเบิร์นเบิร์นอย่างเยน่าเงี้ยเซตก่อไฟก็เล่นได้นะครับไม่จำเป็นต้องเล่นเซต damage ล้วนก็ได้วิโอ้โหเห็นปะดู damage ที่ผมใส่วันเดอร์สิวิกบก็มาเหรอเคซีเนียลงมาโอ้โหเกาะเยอะมากมาดิครับผมยืนทั้งวันอะ Starburst Stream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  Team Team Stream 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 เออ วิ ถือว่าเรารับ damage เยอะอยู่นะแต่ว่าขาน่าจะตายแล้วโดนใบแล้วค่ะสวยครับอืมคอยดีเราเก่งจริงเลย เห็นปะ เห็นปะทุกคน damage อะ มันต้องพึ่งขนาดนั้นก็ได้ครับแค่ขอแค่ทารอนชิ้นเดียวก็ก่อไฟเนาะก่อไฟมันก็มี damage เหมือนกันแล้วก็สามารถปิดสกอร์วันเดอร์เวนได้แล้ว แต่ถ้าเป็นเล่นเซนเอ่อเซคิถามว่าเซคิก็เล่นได้ไหมเล่นได้นะตานี้แต่อาจจะตายไวหน่อยนะครับ จังหวะนี้ก็มาแวะเลนล่างซะหน่อยตี object มังกรเล็กตัวเล็กไปฮะ โอเคเราได้ดาบใหม่แล้วชิ้นต่อไปขึ้นไป โอ ดี บิวนะครับผม โอเค เฮ้ยเอลสูเหรอเห็นป่ะเอลสูยิงผมไม่เข้าเห็นป่ะทุกคนอย่างเงี้ยตาย ชิบหายแล้วโวขามากดดับใหม่เฮ้ย จะตายไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้ยซีเนียลงทันโอ้โหคือผมผมกดดาบใหม่แล้วก็บวกซีเนียลด้วยโคตร god ทุกคนจังหวะเมื่อกี้อ่ะรอดได้ไงวะ หืมถ้าผมไม่มีก่อไฟแล้วก็ดาบใหม่แล้วก็ซีเนียลลงมานะผมตายไปแล้วถ้าถ้าเล่นแบบเอ่อ damage ล้วนเนี่ยผมตายไปแล้วทุกคนเห็นปะข้อดีของ ก่อไฟเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะแล้วก็ขึ้นดาบใหม่เนี่ย แล้วก็มี damage ในตัวอยู่แล้วเฮ้ยยังไงเนี่ยเฮ้ยไบใส่สุดเฮ้ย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 ยังไง โอ้โหเออที่เป็นคิวเก่งเกิน carry ทีมเรา จังหวะนี้ลิเลียจะเข้าพุ่มมาไหมเรียบร้อยฮะโดนผม slow ครับจังหวะนี้ skill หนึ่งตามแล้วก็ flicker ตามครับ ulti เรียบร้อยอย่างนี้ตายแน่นอนครับอือหือเรียบร้อยเอาเอากบมากบมาเรียบร้อยเจอพลังของซีเนียลกับอาเลนไป เรียบร้อยฮะเห็นปะเอลสูตีเราไม่เข้าเลย เอายังไงครับยังไงอุ้ยแต่ผมก็จะกลางเกือบตายเหมือนกันนะ โอเคแล้วก็อ่าดัน wave มาเนาะ เอาชิบหายแล้วบไบร์ตายเอ้ยแต่ไบร์ทคุ้มอยู่แน่อย่างนี้ กบยังไงครับกบกบขออนุญาตตีป้อมสดๆเลยละกันถ้าตีได้เนาะปุ๊บปุ๊บเอาชิบหายเลยป้อมตีไม่ตายไหมเนี่ยโอเคไม่ตายเกือบตายแล้ว โอ้โห
See the lotus I have
ทีแล้วก็กลับบ้านไปอย่างเท่ๆนะครับทุกคน โอเคครับจังหวะนี้แล้วก็มาเคลียร์ off wave ด้านล่างต่อเนาะ ตีไป อุ้ยกบมาเหรอกบเลียหน้ามาโอ้โหขาดก็มาโอ้โหเรียบร้อยจับมือผมโดนด้วยโดดครับโดดสวนปังอือหือสตาร์เบอร์ทีม ซีเนียลมีพันซีเนียลมาดิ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 อือหือ เอา เอ้ยนิดเดียวโหเป็นไงทุกคนพลังก่อไฟโคตรโหดโคตรอันตราย มีไบแล้วก็ไหลเก็บงานเนาะเรียบร้อยหมดทีมไบอย่างตึง เกมนี้อือเกมนี้แล้วก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยขอคิวเหรอ เฮ้ยขอคิวถ้า ผมเป็นหน้ารัดตัวหนึ่งเลยเรียบร้อยครับจบเกมครับ จี จี ฮะ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับเซตอาเลนก่อไฟใน patch ปัจจุบันที่ผมเลือกใช้เนาะก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่ทุกคนเข้ามารับชมจนจบนะ ก็อย่าลืมให้กำลังใจ KhunSun ผมด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เริ่มมาทำ YouTube แล้วเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มาเล่นคอนต้นกับทุกคนใน Discord นะครับ โอเค โอเคเกมนี้ผมได้ เอ็ม วี พี นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยครับมาคู่กับอาเลนหมาป่าสุดเท่สุดน่ารักของเรา ด้วยอาเลน หน้าตาหล่อเหลาของ KhunSun นะครับ โอเคเป็นไงกันบ้างครับทุกคน เดี๋ยวมาดู damage ที่เราทำดิ โอเค เอ็ม วี พี ก็เกมนี้นะสำหรับผม อืมเรตติ้งก็ดีนะ เรตติ้งดีมากเลยมีไบซีเนียลที่แบกอยู่ รับ damage ก็เวอร์ก็บ๊ายบายครับ